ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Road to สองหมื่น sub แล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้รถมารีวิวนะครับ คันนี้เป็น Toyota revo สองจุดสี่ G Prerunner ท็อปสุดนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ หล่อมากๆนะครับ คันนี้เป็นสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มสุดๆนะครับ มาเดี๋ยวผมพาชมรอบๆรถก่อนนะฮะ คิ้วล้อนะครับ จัดเต็ม สี่ ล้อนะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ ทำคาดหลังคาดำสวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะ กันชนท้ายครบหมดนะครับ ตัวนูน Hilux นะครับ Revo นะฮะ สัญลักษณ์ G Top นะครับ รุ่นนี้ท็อปสุดของรุ่นนะฮะ เป็น สองจุดสี่ G เกียร์ Auto นะฮะ สีแดงแลสุดๆนะฮะ ตัวคิ้วล้อนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ให้ดู match กับหลังคาดำนะฮะ ซึ่งสวยงามดีครับ คันนี้มีการติด Kevlar ฝากระโปรงมาด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าของ ที อาร์ ดี นะครับ เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน ไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานครับ ชุดล้อนะฮะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ เข้าไป สี่ วงนะฮะ แม็กคลิปดำตัดแดงนะครับ ซึ่งจะเข้ากับตัวสีรถเลยนะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครบหมดครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกครบๆเลยนะฮะ รถสวยจริงๆครับคันนี้ คันนี้เป็นตกแต่งสติกเกอร์นะครับ สี่คูณสี่ diff lock นะ จริงๆเป็น Prerunner นะฮะ แต่ว่าเจ้าของเก่านะครับ ได้ติดสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ รถสวยมากนะครับ มา เดี๋ยวผมพาชมด้านท้ายรถก่อนนะฮะ ท้ายรถนะครับ ตะเข็บท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยไขนะครับ ตะเข็บท้ายนะครับ เดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะฮะ สีซอกซุ้มเดิมหมดนะครับ ก็จะมีความสกปรกอยู่บ้างนะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับ รถสวยมากๆนะฮะ ใครหาอยู่คันนี้จบแน่นอนครับ ท็อปสุดเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะ กันชนครบหมดครับ เหยียบขึ้นลงนะฮะ ง่ายดายเลยนะ สี่ประตูตัวนี้นะครับ เป็นยอดนิยมเลยนะครับ ขับใช้งานเดินทางได้อย่างสบายนะฮะ และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะฮะ ผมว่าจบแน่นอน มา เรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับรถท็อปสุดนะฮะ กระจกไฟฟ้าแน่นอนสี่บานนะครับพับกระจกปรับกระจกครบหมดนะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับคนขับแปดทิศทางนะฮะ รถสวยๆแบบนี้นะฮะ พวงมาลัย multifunction ครบหมดนะ แอร์ Auto นะครับคันนี้มี Navigator ด้วยนะฮะแล้วก็กล้องมองหลังครบหมดครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับพร้อมปุ่ม Eco และก็ Power Mode นะครับปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้เลยนะฮะ พลาสติก บังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับรถ สวยมากๆนะฮะ มาเรามาดูในส่วนของประตูขวากัน แน่นอนครับสี่ประตูนะครับ ความสะดวกสบายมากขึ้นแน่นอนนะครับการเข้าออกรถนะครับประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะฮะเบาะสีครีมแบบนี้นะครับครีมอมเขียวขี้ม้าเล็กๆนะฮะตัวนี้เป็นเบาะตัวท็อปสุดนะครับและมาตั้งแต่ป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะครับชุดแอร์หลังนะครับก็สามารถปรับแอร์จากทางด้านหลังได้เลยนะครับซึ่งจำเป็นมากๆนะจริงๆรถทุกรุ่นที่เป็นสี่ประตูหรือรถเก๋งควรมีนะครับ ประตูซ้ายครับ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับเดิมๆหมดนะครับเบาะหนังนะฮะ ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเบาะยังสภาพโอเคอยู่เลยนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถนะครับเบาะยังไม่ได้ฟอกทำความสะอาดนะครับอันนี้เป็นสีเดิมตั้งแต่เจ้าของรถเก่าใช้มาเลยนะครับสีเบาะเขาจะดูแบบหม่นๆเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าผมอยากให้ดูความเดิมนะครับของตัวรถนะครับว่า ตั้งแต่รถที่เข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับแผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้แผงประตูซ้ายนะ เบาะแบบนี้เลยครับ เป็นสีครีมครีมเขียวๆขี้ม้าเนาะ สภาพโอเคนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานเนาะ แอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กเข่านะอันนี้เป็นภายในคร่าวๆนะฮะ แอร์ Auto นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับครบหมดนะครับและที่สำคัญคือผมชอบมากๆเกียร์อัตโนมัตินะครับ สำหรับท่านใดที่ขี้เกียจใส่เกียร์เหมือนผมผมว่าคันนี้จบแน่นอน ภาษีคันนี้ต่อแล้วเรียบร้อยนะครับในเดือน มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลูกค้าใช้ยาวๆได้เลยนะครับถึงปีหน้าได้เลยนะฮะ รถสวยไหมครับโอ้โหสวยกิ๊บๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับว่ารถที่เพิ่งเข้ามารถที่ตัวถังเดิมๆแบบนี้จากลูกค้ามาแบบนี้เลยเนี่ยนะฮะสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะ ก่อนไปเนาะไล่น็อตประตูให้ดูก่อน น็อตรถเดิมทั้งคันนะครับ มา เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน คันนี้นะครับ มีการติดตั้งคำโชคเพิ่มเติมเข้าไปเนาะ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเห็นไหมฮะ คานเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดเลยนะครับ L นะฮะนะเรามาไล่กันเลยนะครับ สีซอกซุ้มเดิมหมดครับ คันนี้เพจปี สองพันสิบห้า แท้ๆนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยไขนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวครอบตัวชุด ค้ำโช้คฝากระโปรงเฉยๆนะครับ นะฮะ รถสวยมากๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมตั้งแต่ป้ายแดงครับ คานเดิมหม้อน้ำเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันนะฮะ เจ้าของเก่าถือว่าใช้มาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ รถค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ น็อตรถเดิมทั้งคันนะขออภัยนะครับแสงน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ผมพยายามจะถ่ายให้ ได้ชัดมากที่สุดนะฮะ มาเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องกัน ตัวกุญแจนะครับตัวนี้นะครับผมมีให้สองดอกนะครับเป็นกุญแจแบบนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะฮะ รถ สวยมากๆนะครับ แอร์ Auto เนาะ เครื่องเสียงนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะทัชสกรีนครบหมดเลยนะฮะ ยู เอส บี นะครับครบหมดนะฮะแล้วก็เป็นบลูทูธเชื่อมต่อไร้สายเนาะ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ อาร์ ให้ชมนะครับ มาชมภาพกล้องมองหลังพร้อมๆกัน สะดวกสบายกับการถอยหลังแน่นอนครับกล้องมองหลังชัดเจนอยู่นะฮะ อันนี้ทัศนวิสัยทางด้านหลังนะครับ โอเคเลยนะ พับกระจก ปรับพับไฟฟ้า มา เรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนเข้า นะครับ กระดกหน้านะครับกระดกลงกระดกทาง ด้านหลังนะครับแล้วก็ปรับ นะครับแปดทิศทางครับครบครบหมดเลยนะฮะ ท็อปสุด อะไรก็ดีครับสุดของรุ่นแน่นอน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับแสงสีขาวเชียนะฮะ มาเดี๋ยวผมชักไอให้ชมนะว่ามีควันออกจากไม้วัดหรือเปล่า ดูพร้อมกัน ไม่มีไอเลยนะเห็นไหมฮะ เครื่องเดินเรียบเงียบมากๆนะครับสไตล์ โตโยต้านะฮะเห็นไหมครับไม่มีไอเลย รถเครื่องดีมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ประมวลออโต้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลทับสแก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบนะครับ หรือนะครับสนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ